นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถือเอาพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถือเอาพระธรรมว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถือเอาพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิแม้วาระที่สองข้าพเจ้าขอถือเอาพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ แม้วาระที่สองข้าพเจ้าขอถือเอาพระธรรมว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ แม้วาระที่สองข้าพเจ้าขอถือเอาพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิแม้วาระที่สามข้าพเจ้าขอถือเอาพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิแม้วาระที่สามข้าพเจ้าขอถือเอาพระธรรมว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ แม้วาระที่สามข้าพเจ้าขอถือเอาพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก อิติปิโสภะคะวา เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น อะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจารณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะ สุคโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดีโลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตรปุริสธรรมสารถิเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าสัทธาเทวมนุสสานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมภะคะวาติเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้สวากขาโตภะคะวตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองอากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาลเอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดโอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนดังนี้